สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราผ่าน บิ๊กซีแล้วก็เซ็นทรัล พระราม 2นะคะคุณผู้ชมค่ะอยู่ที่บางบอนนะคะ ตรงนี้จะเป็นแถวบางบอนนะคะเมื่อก่อนแหม่มก็จะพาคุณแม่มาทาน MK นี่แหละค่ะอยู่แถวเซ็นทรัลพระราม 2แล้วฝั่งตรงข้ามก็คือบิ๊กซีพระราม 2ตรงนี้นะคะ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปสมุทรสาครนะคะคุณผู้ชม ไปหาคุณน้า มีโรงพยาบาลนครธนเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลนะคะ เรากำลังใช้ถนนพระราม 2ในตำนานอยู่นะคะคุณผู้ชม คือณตอนนี้ นอกจากที่เราต้องระแวงข้างบนแล้วใช่ไหมพี่นะคะ เรายังต้องระแวงข้างล่างอีกนะก็คือถนนที่มีข่าวว่าถนนทรุดนะคะคุณผู้ชมเนี่ยคือเขากำลังก่อสร้างอยู่นะคะ เขากำลังก่อสร้างอยู่ แต่ว่าเขาน่าจะก่อสร้างกลางคืนใช่ไหมคะพี่นัทเหมือนคนน้อยๆหน่อย เหมือนแบบคนใช้รถแบบน้อยๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้แบบคาดว่านะคะไม่แน่ใจว่าข้อมูลถูกต้องหรือเปล่านะคะตอนนี้เราอยู่เขตพระราม 2เลย ก็คือจะมุ่งหน้าไปสมุทรสาครนะคะ
แต่ถึงยังไงเราก็ระแวงอยู่ดี
ก็ระแวงนะคะ เราก็ต้องแบบหูตาไวด้วยอ่ะ คือระวังทั้งรถระวังทั้งข้างบนที่เขาสร้างอยู่ ระวังทั้งถนนด้วยเพราะว่าวันนี้นะคะวันที่ 24 กันยายน 2568 มีข่าวว่าถนนทรุดในกรุงเทพมหานครนะคะคุณผู้ชมค่ะ แถวโรงพยาบาล วชิระพยาบาลอันนี้แบบไม่แน่ใจว่า ถูกต้องไหมนะคะแบบอ่านข่าวแบบผ่านๆมานะคะเพราะว่าเดินทางอยู่ยังไม่ได้ดูข่าวแบบละเอียดเลยค่ะแต่ว่าเห็นแวบๆนะคะ ถูกต้องแล้วนะคะถนนทรุดที่หน้าโรงพยาบาล วชิระพยาบาลนะคะคุณผู้ชม เนี่ยคือถนนพระราม 2ที่เขาก่อสร้างอยู่ ในตำนานนะคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เขาสร้างอะไรอะพี่รัฐ ตรงเนี้ยมอเตอร์เวย์เหรอหรือว่าอะไร
ลอยฟ้าอย่างเงี้ย
อ๋อ ที่เขาสร้างไม่เสร็จสักทีแล้วเขาสร้างอะไรนะคะ ถนนอะไรหรอ
ถนนเนี่ย
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะคุณผู้ชมขอบคุณค่ะ